ช่างไฟไทยสวัสดีทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวหน้างานนะครับการย้ายเสาไฟฟ้านะครับและการเดินสายไฟฟ้าแรงต่ำนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเรามาอยู่กันที่พัทยานะครับบรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเราต้องทำงานแข่งกับเวลาสักนิดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือจะไม่ตกนะครับ ทางทีมงานเรานะครับอันดับแรกเรามาย้ายเสาไฟฟ้ากันก่อนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รับชมคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางทีมงานช่างไฟไทยเรานะครับสนใจนะครับ จะร่วมงานหรือ สนใจทางทีมงานเราไปติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงนะครับติดตั้งหม้อแปลงนะครับ ทุกชนิดทุกระบบนะครับสามารถติดต่อได้นะครับดูข้อมูลด้านล่างคลิปได้เลยนะครับทางเราได้ลงข้อมูลต่างๆไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ รวมทั้งเบอร์โทรติดต่อแอดไลน์มาสอบถามกันก่อนได้นะครับปรึกษากันได้ครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าสนใจจริงๆนะครับ ส่วนการติดตั้งเสาไฟฟ้านะครับต้องทำไปอย่าง ความระมัดระวังนะครับเพื่อ เน้นนะครับทางทีมงานเราจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ก็คือจะทำอะไรต้องเน้นความปลอดภัยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการที่ว่า ขุดนะครับเพื่อจะฝังเสานะครับลงเสาใหม่นะครับเพื่อติดตั้ง นะครับ หลังจากติดตั้งเสาไฟฟ้าเสร็จสิ้นนะครับเดินลากสายไฟนะครับก็คือวัดระยะทางนะครับ แล้วให้ทางทีมงานนะครับผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการนะครับ ขึ้นไป นะครับ เพื่อจะตัดไฟฟ้าเพื่อจะต่อสายไฟนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครติดต่อสนใจร่วมงานกับทีมงาน ช่างไฟฟ้าไทยนะครับก็ แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ อี พี นี้ก็คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปจะ ไปรีวิวหน้างานที่ไหนก็ รอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ